สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดนครนายกมีสาระความรู้ในเรื่อง การจ่ายเงินผ่านระบบ KTB Corporate Online มาให้ทุกท่านได้รับฟัง เมื่อส่วนราชการเบิกเงินจากคลัง ผ่านระบบ New GFMIS ไทยแล้วจะต้องทำการจ่ายเงินให้แก่เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิรับเงิน ผ่านระบบ KTB Corporate Online โดยขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมข้อมูลจ่ายเงินผ่านโปรแกรม KTB Universal Data Entry ส่วนราชการจะต้องติดตั้งโปรแกรมดังกล่าวให้เรียบร้อยก่อน โดยสามารถดูคู่มือได้ตาม QR Code นี้ค่ะ เมื่อติดตั้งโปรแกรมแล้วให้คลิกเพื่อเปิดโปรแกรม จากนั้นให้กรอกข้อมูลเพื่อล็อกอิน และคลิกโอเค เมื่อเข้าสู่โปรแกรมแล้วให้คลิก Format และเลือก KTB iPay Standard Express หรือ KTB iPay Direct จากนั้นคลิก Select เลือกบัญชีเงินฝากและบริการ และคลิกโอเค กำหนดวันที่จ่ายเงิน Effective Date กรณีเลือกเตรียมข้อมูลแบบคีย์ทีละรายการ คลิก Add เพื่อสร้างรายการ กรอกข้อมูลรายการจ่ายเงินให้ครบถ้วน กด Save คลิก Yes กรณีที่ต้องการเพิ่มข้อมูล จากนั้นโปรแกรมจะแสดงข้อมูลรายการและจำนวนเงินรวม กรณีเลือกเตรียมข้อมูลแบบ Excel กรอกข้อมูลรายการจ่ายเงินใน Excel ให้ครบถ้วน กด Save คลิก Import เลือก Excel ไฟล์ที่เตรียมข้อมูลจ่ายไว้ และคลิก Open จากนั้นโปรแกรมจะแสดงข้อมูลรายการและจำนวนเงินรวม คลิก Report สั่งพิมพ์รายงานเพื่อใช้ในการตรวจสอบ คลิก Extract กด Save Text File และคลิกโอเค ขั้นตอนที่ 2 การจ่ายเงินผ่านระบบ KTB Corporate Online กรอก Company User และคลิก Login เข้าสู่ระบบ คลิกปุ่มตาราง เลือก Government Upload เลือกบริการการโอนเงิน คลิก Browse และเลือก Text File ที่ได้เตรียมไว้ และคลิก Open คลิก Upload และคลิกโอเค เมื่อสถานะ Complete ให้คลิกแถบรายการ คลิก View เพื่อดูรายละเอียดแต่ละรายการหากถูกต้องให้คลิก Submit ตรวจสอบการทำรายการอีกครั้งและคลิก Confirm คลิกเครื่องพิมพ์เพื่อพิมพ์รายงาน คลิก Finish เพื่อให้รายการเสร็จสมบูรณ์ เมื่อทำรายการเสร็จสิ้นแล้วให้แจ้ง Company User Authorizer อนุมัติรายการจ่ายเงินต่อไป ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางที่แสดงนี้ค่ะ